โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาวเกม จี ที เอ วี FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ เราก็มาอยู่กันกับ mod ดีกว่านะครับ มาก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นต่างๆนะครับ ขอขยายในส่วนของหน้าจอก่อนนะครับ ให้ดูตัวเลข เอ ฟ พี เอส แล้วกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันต่อกับเมือง God of Story นะครับ เมือง God of Story เนี่ยยังลง mod ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ มาดูผู้เล่นกันก่อนนะครับ ตอนนี้คนเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน คนเล่นไม่ได้เยอะเลยนะ ก็ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะครับอ่ะไปจะมายืนเทียบความหล่ออันเดียวมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดขายของหรือว่าจุดกลางเมืองครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส ผมว่า เอฟ พี เอส น่าจะดีกว่าคลิปที่เราทดสอบเกี่ยวกับแรมนะครับ แน่นอนเลย เพราะว่าเราลง mod นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ว่าการตั้งค่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับในเกมนะครับ การตั้งค่านี้ผมแนะนำสำหรับคนที่อยากจะ boost เอฟ พี เอส นะครับ ต้อง setting แบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอยากจะให้มันดัน frame rate เยอะที่สุดเนี่ย เราต้องปรับต่ำๆช่วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Shader Quality เนี่ยผมเลือกเป็น Very High นะครับ แล้วก็ปิดเงานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้นะครับ มา อันดับแรกเราจะไปดูจุดฟาร์มงานกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่างานฟาร์มเนี่ยแล้วเวลาที่เราไปอยู่ที่อื่นหรือว่าว่าไปที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปดูงานแรกงาน G เหล็กนะครับ ไปเป็นยังไงอ่ะมีคนหรือเปล่านะครับอืมน่าจะมีสามคนเจ็ดคนนะครับเจ็ดคนทั้งหมดร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ก็ถือว่า เอฟ พี เอส ดีขึ้นนะครับ แน่นอนเลย ตัวนี้มันเป็น No Night นะครับ ลบสภาพอากาศนะครับที่ No Night นะ ตัวนี้จะไม่มีกลางคืนครับ ตอนนี้น่าจะกำลังเช้านะครับ เพราะว่าแสงตะวันเพิ่งขึ้นมาเองนะครับ มา เราก็จะไปต่อกันที่งานเหมืองดีกว่านะ เพราะว่าเหมืองหน้าคนน่าจะเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ ว่าตรงไหนคนเยอะ มา นี่คือลักษณะการลบ prop นะครับ ตัวนี้ลงลบ prop ไปด้วย ทำให้ เอฟ พี เอส ดีขึ้นมากนะครับ ตอนนี้ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ โอ้โห เอฟ พี เอส ดีมากนะครับแจ่มเลยนะอ่ามีคนพอสมควรร้อยเจ็ดว้าสุดหลอดนะครับ สุดหลอดนั้นเนี่ยร้อยเจ็ดสิบถือว่าเยอะแล้วแหละนะครับ เพราะว่าการ์ดจอหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยมันตันแล้วนะครับ มือมองฟ้าก็ไม่ได้เยอะนะครับ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ผมไม่เคยเห็นว่า เอฟ พี เอส มันจะไปกระโดดไปไกลกว่านี้นะครับ เต็มที่ที่เห็นประมาณ สองร้อย เฟรมนะครับ ไม่ได้ไปไกลหรือว่าไม่ก้าวกระโดดกว่านี้แล้วนะครับ เหมือนมันตันเหมือนกันนะครับเอ่อตรงไหนที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้น่าจะได้เยอะที่สุดประมาณ สองร้อยเจ็ด เฟรมนะครับ เออ ก็ดีขึ้นนะนะครับ บอกได้เลยว่า setting นี้ดี แล้วก็จับคู่กับมันพวกนี้เนี่ยดีนะครับ ดีนะครับ ถามว่าขวดไหม ขวดที่ ซี พี ยู เต็มๆนะครับ ซี พี ยู มันขอขวด ถ้าอัพ ซี พี ยู เนี่ยจะได้ เอฟ พี เอส เพิ่มขึ้นแน่นอน ถ้าเราปรับต่ำนะครับ การที่เราปรับ setting normal นะครับ มันจะใช้ ซี พี ยู ประมวลผลเป็นหลัก แต่ถ้าเราปรับ very high ทั้งหมด มันจะใช้การ์ดจอประมวลผลนะครับ มันจะกินการ์ดจอนะครับ แต่ปรับต่ำแบบนี้นะครับ ปิดงงปิดเงาพวกนี้เนี่ย มันจะกิน ซี พี ยู แรงโหดมาก กิน ซี พี ยู โหดมาก ถึงพวกร้านคอมพิวเตอร์เขาไม่เคยปรับต่ำสักที เพราะว่ากลัวโดนข้อหาคำว่าคอขวดนั่นเอง เขาไม่กล้าปรับหรอกนะครับ ไอฮงไอแฮปไม่กล้าปรับ normal test หรอกนะครับ ปรับ very low test หรอกนะครับ กลัวขายเขาไม่ออก เออ นะครับ ถ้าปรับเขาอาจจะขายของไม่ออกเลยนะ เพราะว่ามันคอขวดนั่นเอง มันจะกินการ์ดจอน้อยนะครับ แล้วก็ดัน ซี พี ยู ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ถือว่า เอฟ พี เอส เนี่ยพอใจนะ สำหรับผมเนี่ยถือว่าพอใจนะครับ ต่างจากคลิปที่ทดสอบเกี่ยวกับแรมไปมากมายมหาศาลเลยนะ แล้วก็เราก็จะกลับไปในส่วนของกลางเมืองเราจะไปขับรถกันบ้างนะครับ ว่าขับรถเนี่ยเคยขับรถแล้วมันเป็นยังไงมันแหลกไหมนะครับนะฝั่งไหนวะเนี่ย อันนี้ทางนี้พาวรถทางนี้เบิกรถฝั่งนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันกับการขับรถกันบ้างนะครับ ผมก็ไปลองเล่นลองอะไรต่างๆมาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่เล่นอะไรเลยในเมืองเนี่ย ผมจะไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ <laughs> ผมก็ต้องฟาร์มงานทำนู่นทำนี่นะครับ เอ พี เอส เนี่ยถือว่าตอนที่คนเยอะเนี่ยแทบไม่ได้หนีหรือว่าไม่ได้ เอ พี เอส เพิ่มขึ้นอย่างแบบเห็นได้ชัดเจนนะ แต่รู้สึกว่าจะเสถียรขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ที่แรมที่ผมใช้เนี่ยสามแถวนะครับ สิบหก บวก สิบหก แล้วก็บวก สี่ นะครับ วันนี้แรม สามสิบหก กิกเลยนะครับ ถือว่าเล่นเกม FiveM ไม่มีปัญหานะครับ นิ่ง นิ่งกริบไม่มีอาการสะดุดด้วยนะครับ แล้วก็อวยประเทศด้วยประเทศนี้เนี่ยมันดีแต่ เอ พี เอส มันค่อนข้างน้อยนะครับ บอกกันเลยว่าดีแต่ เอ พี เอส น้อยนะครับนะก็น่าจะวนกลับไปคืนนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าขับรถขนาดนี้ได้ก็ถือว่าชิลแล้วนะครับ หมุนเมาส์ไหมอ่า ลื่นรืดนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลื่นๆ ชิวๆนะครับ สบายนะครับ เก็บรถ โอเคนะ เก็บรถก็ไม่มีหน่วงไม่มีอะไรนะครับ ชิลมากนะครับ การ์ดจอเนี่ยเหลือเยอะมากวิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองการ์ดจอนะครับ ก็มันขวดที่ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ แบบนี้เนี่ยถ้าเราปรับต่ำนะครับ ผมแนะนำว่าเน้น ซี พี ยู แรงๆเลย ไอ เจ็ด ไอ เก้า Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า ไว้เลยนะครับ ถ้าคุณเน้นปรับ Very Low ปรับต่ำปิดเงานะ ผมแนะนำว่าให้คุณซื้อ ซี พี ยู แรงๆ การ์ดจอเนี่ย สามศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เพียงพอแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณเน้นภาพสวยๆนะครับ คุณซื้อการ์ดจอแดงๆไปเลยนะครับ คุณซื้อ หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เค กับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ เล่น สี่ เค ลง mod ภาพสวยตอบโจทย์นะครับ แบบนั้นนะครับ แต่ถ้าปรับต่ำขวดแน่นอนนะครับ เราก็ต้องแยกกันนะครับ เพราะว่าการที่เราปรับต่ำเนี่ยกิน ซี พี ยู โหดมากนะครับ อ่า แต่ถ้าเราปรับสุดนะครับ การ์ดจอเนี่ยจะทำงานสุดหลอดเลย จะได้ เอ พี เอส ไม่ได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำอาจจะได้น้อยกว่านี้นะ ถ้าปรับสุดนะครับ ก็ประมาณนี้เล่นเรียวยาวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลง mod กันดีกว่า ถือว่าโอเครับได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปโหลด mod กันดีกว่าไป โอเคนะครับ เราก็อยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ Graphic by PI Gamer ตัวนี้เป็น แอล สามสิบเจ็ด low พี ซี ดอท อาร์ พี เอฟ หรือชื่อของเขาก็คือ No Night นะครับ mod ตัวนี้เป็น No Night ก็คือลบสภาพอากาศนะครับที่มันเป็น No Night นั่นแหละ ก็คือลบไม่มีกลางคืนแค่นั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มากดดาวน์โหลดไปดีกว่า mod ตัวนี้น่าจะยังไม่ได้ทดสอบนะครับ เอาไว้แน่นอนเลย เพราะว่าไม่มีภาพหรือว่ารายละเอียดเข้ามานะครับ มากดดาวน์โหลดดีกว่านะครับ มา ไฟล์ไม่ได้ใหญ่มาก หนึ่ง เมกนะครับ mod ตัวนี้มีไฟล์แค่หนึ่งเมกะไบต์นะครับ ตัวนี้อัพลงตอนเดือน สิบสอง วันที่ สิบสาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่อัปเดตเอาไว้นะครับ ปีนี้มันก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่า mod .rpf เนี่ย มันจะสามารถใช้งานได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ จนกว่าเกมเขาจะปิดไปเลยนะครับ แต่มันไม่ติดกับเมืองที่กัน mod นั่นเองนะครับ เราก็ต้องหาเมืองที่ไม่กัน mod นะครับ ลงมาก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่ แอล สามสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy หรือว่า Cut ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะ ว่าจะ Copy หรืออะไรก็ได้ ผมจะ Copy แล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดไปพับไปนะครับ มาที่หน้า Desktop ของเรานะครับ มาที่ไอคอน FiveM นะครับ ก็คลิกขวา Open File Location นะครับ FiveM Application Data นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ mod นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Paste เพื่อวางไปได้เลยนะครับ มันก็มีประมาณนี้อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น Delete Prop นะครับ การที่ mod สองตัวนี้มันจับคู่กันเนี่ยทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า เอ พี เอส เนี่ยดีขึ้นสูงขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหา mod ลงใน FiveM ผมก็ฝาก Channel PI Gamer แล้วก็ฝากหน้าเว็บไซต์เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ